แกงเขียวหวานค่ะทานกับ
มีให้กิน
แกงเขียวหวานกับขนม
มีขายอยู่แล้วที่นี่
ใช่ค่ะขนมจีนน้ำยาแล้วน้ำพริกกะปิผักอินทรีย์
ไอ้ยะ
ค่ะ
ดีไหมเนี่ย
เนาะ
อร่อยไหมครับท่านรอง
อร่อยสิคะอร่อยทุกอย่างเลยค่ะแล้วปลอดสารพิษใช่ค่ะ
ท่านรองบอกอร่อยนะครับไม่อร่อยโทษท่านรองนะครับ
ใช่ค่ะยินดีค่ะ อันนี้แกงส้มนะคะมะละกอ
ขนมจีน แกงส้มมะละกอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามีปลาสลิดด้วยค่ะ แกง
นี่คืออะไรครับนี้
อันนี้เราปลูกเมลอนครับ
ครับ
เราก็นำเมลอนมาแปรรูปนะครับ นี่จะเห็นว่าเป็นข้าวเกรียบ
ฮะ
เมลอนนะครับ
สีเขียวอ่ะ
ครับ อันนี้เป็นข้าวเกรียบเราปลูกผักเคลครับ
ครับ
เราจะมีผักมันก็กลายเป็น
เคลโอเค
ข้าวเกรียบเคลครับ
เขาเคลแล้วสีแดง
ก็คือเราปลูกแตงโมครับ แตงโมอินทรีย์มันก็จะกลายเป็นข้าวเกรียบแตงโมครับ
ทำได้อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ราคาเท่าไหร่ครับ
ถุงละ35 บาทครับ
ซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อได้ที่ริเช่ฟาร์มครับ
แล้วอยู่กรุงเทพก็อดสิ
ที่กรุงเทพก็มีริเช่ฟาร์มที่กรุงเทพด้วยครับ
อ๋อเหรอครับ
เป็นช็อปครับ
โอ้โหแถวไหนเอ่ย
พุทธบูชา 36 ครับ
กี่สาขาครับ
มี1สาขาแล้วก็มีร้านอาหารชื่อริเช่บาร์บิสโซอีก1สาขาครับ
อยู่แถวไหนครับ
พุทธบูชา 36 เหมือนกันครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับนี่
ขอบคุณครับ
ร้ายจริง ส้มตำกระเจี๊ยบครับตอนแรกผมก็นึกว่ากระเจี๊ยบแดงๆเขาจะมาตำยังไงเนี่ย
ไม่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  ฝักกระเจี๊ยบสดเลย
ที่แท้เป็น กระเจี๊ยบสดนะครับอันนี้ตำไทยครับพริก18เม็ด
จริงหรือเปล่า
ไม่ต้องกินกันละ
พี่บอกได้ น้ำพริกกะปิมาอีกแล้วนะคะใครจะเพิ่ม
ใครไม่กินบอกนะคะห่อกลับบ้านค่ะตำ
เอาเลย
ปลาร้านะครับกระเจี๊ยบกระเจียว กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบปลาร้าตำปลาร้าดอกกระเจี๊ยบ ผมชอบพูดผิดเรื่อยเลย ต้องสั่งเพิ่มขอเพิ่ม
อ๋อ อ๋อไม่เหรอ
สลัดครับสลัด
ได้ได้ไม่มีทำกิจกรรมเลยแต่นี้เดี๋ยวทางคุณกบอ่ะ
นี่เอาเลยอ่ะ
เหรอ
ริเช่ มาจากภาษาฝรั่งเศสครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็แปลว่า rich แปลว่าร่ำรวยครับ
รวย
แต่ว่า ในที่นี้หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทางด้านอาหารครับ ที่นี่มีผัก มากกว่า 50 ชนิดนะครับ ผักผลไม้แล้วก็มีกิจกรรมมีที่พัก
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยครับ
มีทั้งของกิน
ของกินแล้วก็
นันทนาการ
กิจกรรมพวก adventure ใช่
activity adventure ด้วยโอ้โห
มีพูลวิลล่า มีลานกางเต็นท์ มีสวนป่าชุมชนมี
โอ้โห
สารพัดเลยครับที่มาสำหรับเรื่องของสุขภาพครับ
โอ้
ที่นี่อยู่ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ 8 กิโลเมตรครับครับ 19797254 ครับ Facebook ก็ ริเช่ฟาร์ม ชัยนาทครับ
ครับพี่เทพ
มีทั้งหมดกี่ไร่ครับผม
มีทั้งหมดประมาณ100 ไร่ครับ
100 ไร่เลย
เรามีบึงที่เป็นกิจกรรมที่ผ่านน้ำจากโซลาร์เซลล์ขึ้นมาแล้วก็เอา มาใช้ในฟาร์ม
โอ้ที่นี่มีโซลาร์เซลล์ด้วย
ของเรา ใช่ครับเป็น Green Energy ด้วยครับแล้วก็มีพวกระบบ smart farm ที่ผ่านมือถือใช้เสียงในการเปิดปิดน้ำ
น้ำทำนิ่ง
นะครับเป็นที่แหล่งคลังอาหารที่สามารถ นำไปสู่คนเมืองโดยที่คนเมืองไม่ต้องมาปลูกแต่ว่าใช้วิธีการ เลี้ยงผักผ่านโมบายครับเปิดมา3 ปีครับช่วงโควิดครับ
เรามีแนวคิดยังไงฮะถึงมาทำตัวนี้
คือผมเป็นคนที่นี่ครับเป็นคนที่นี่ที่หมู่นี้เลยครับแล้วก็ไปทำธุรกิจอยู่กรุงเทพนะครับสุดท้ายก็พอช่วงโควิดก็ธุรกิจก็ถูกปิดใช่
กลับมาพัฒนาบ้านเราดีกว่า
ทำร้านอาหารร้านอาหารก็ปิดทำอะไรก็ปิดก็เลยพาครอบครัวมาแล้วก็มาดูว่าใช่ครับมาพัฒนาเรื่องของอาหาร
กลับมาพัฒนาที่บ้านเรา
ครับมีที่พักเป็นพูลวิลล่าเลยครับ
เป็นพูลวิลล่ามีกี่แบบหมายถึง
ใช่ครับ มีพูลวิลล่าบาหลีวิลล่าบ้านสวนมีบ้านโดมมีบ้านพักในฟาร์มมีเต็นท์มี ครบแล้วครับที่จะตอบโจทย์ได้ว่าอยากชอบสไตล์ไหนก็มาได้เลยครับเริ่มต้นที่
ครับ
1,000 บาทครับ
สองท่าน
รวมอาหารเช้า2ท่านรวมอาหารเช้ารวมตักบาตรเช้า
โอ้โห มีตักบาตรด้วยเหรอกิจกรรมตักบาตร
ใช่ครับแล้วก็มานี่นะครับมีผักออร์แกนิกแล้วก็มาทำอาหารทานเองได้หรือจะให้เรามีแม่ครัว support ในการที่ปรุงอาหารให้ได้ครับที่นี่มาแล้วต้องว้าวก็คือผักอินทรีย์นี่แหละครับเมลอนใครมาที่นี่ต้องกินสมูทตี้เมลอน แล้วก็พวกน้ำแตงโมปั่นที่เป็นออร์แกนิกที่ไม่ใช้สารเคมีส้มตำกระเจี๊ยบครับ
โห อุ้ย
ที่นี่มีหลายมุมให้เลือกนะครับแต่มุมที่นั่นก็คือมุมของบึง30
ว้าว
ไร่แล้วก็เป็นมีแพไฟฟ้าที่ล่อง ดูหิ่งห้อยได้กลางคืนก็จะมีหิ่งห้อย
อุ้ยหิ่งห้อยด้วย
ครับ นพพรพูนแพรครับ แถวนี้เขาเรียกกันว่ากบลีเช่ครับ ถ้าอยากรู้จักเจ้าของหน้าป้ายก็จะมีรูปปั้นกบอยู่ครับ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทาง